คุณผู้ชมคะเกิดอะไรขึ้นกับเสียงอีสานอีกแล้วค่ะ มีศิลปินนะคะ ลงจากฮ้านเนาะพี่น้องเนาะลงจากฮ้านค่ะพี่น้องค่ะกระทันหันเลยนะคะ เป็นทางพระเอกเต้เกียรติพงศ์นะคะฟินิกซ์เสียงอีสานค่ะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าทำไมถึงมีการลงกระทันหันแบบนี้ค่ะ คือว่าลงกลางฤดูกาลเลยก็ว่าได้เนาะเกิดอีหยังขึ้นกับเสียงอีสานค่ะพี่น้องค่ะช่วงนี้นะคะ เกิดเรื่องราวเยอะแยะมากมายนะคะ ไม่ว่าจะโดนใส่ร้ายโดนดราม่านะคะ ทั้งศิลปินลงกระทันหันค่ะคุณผู้ชมค่ะหลายท่านแล้วนะคะ ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะคุณผู้ชมค่ะแต่ยังไงนะคะ ในเมื่อเรื่องมันเกิดแล้วเนาะก็ขอให้ผ่านไปได้ด้วยดีแล้วกันค่ะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวขออนุญาตไปติดตามข่าวนี้กันแล้วกันเนาะสำหรับนะคะคุณเต้เกียรติพงศ์นะคะได้ออกมาโพสต์นะคะคุณผู้ชมค่ะทางพระเอกเต้เนี่ยบอกว่าคืนสุดท้ายบนเวทีเสียงอีสานของเต้เกียรติพงศ์ครับ ก่อนอื่นเต้ต้องขอโทษพ่อเอจักรพรรดินะคะที่เต้ไม่สามารถยืนอยู่บนเวที เป็นพระเอกแบบที่พ่ออยากให้เป็นได้ แต่เต้สู้เต็มที่กับโอกาสที่พ่อมอบให้ ลูกคนนี้ก็จะพยายามทำตามหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด ต่อไปให้พ่อภูมิใจ เต้เชื่อว่าคนเราเสียบางอย่าง เพื่อได้พบเจอโอกาสใหม่ๆ บางอย่างเสมอ ขอบคุณแม่นกน้อยนะคะ แล้วก็เวทีเสียงอีสานที่ให้โอกาสเต้ได้มายืนอยู่บนเวทีที่เป็นเกียรติกับชีวิตเต้มากครับ ขอบคุณผู้ที่คอยสนับสนุนพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่เมตตาแล้วก็เอ็นดู support ผลงานเต้มาโดยตลอด เต้ยังอยากได้กำลังใจจากทุกคนเพื่อเป็นแรงขับเคลื่อนทำให้เต้สู้ต่อ อย่าทิ้งเต้ให้ต้องเดินคนเดียวนะครับ คุณครูบาอาจารย์ คุณพ่อและแม่ บารมีพ่อแก่ลูกขอบูชาไว้เหนือหัว ขอให้เส้นทางใหม่ที่ลูกเดินปลอดภัยแล้วก็สวยงามนะครับ นี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะก็เป็นโพสต์นะคะจากทางพระเอกเต้เกียรติพงศ์ค่ะได้ออกมาโพสต์อำลานะคะ ในคืนล่าสุดที่ผ่านมานี้นะคะคุณผู้ชมค่ะบอกว่าเป็นคืนสุดท้ายในการแสดงนะคะอยู่บนเวทีเสียงอีสานค่ะคุณผู้ชมค่ะทำเอาแฟนคลับหลายคนนี่ใจหายไม่เบาเลยนะคะ เพราะว่าฟินิกซ์เสียงอีสานก็เพิ่งมาเริ่มฤดูกาลนี้เนาะแต่ว่าก็มีคนลงกลางฤดูกาลแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะแฟนคลับต่างก็ตกใจกันยกใหญ่เลยค่ะ ก็มีตั้งแต่เริ่มตั้งแต่คุณฝนธนสุนทรนะคะมีการปรับเปลี่ยนเรื่องการแสดงแล้วก็ค่าตัวนะคะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็มามีศิลปินลงอีกนะคะไม่ว่าจะเป็นคุณชอปเปอร์เนาะแล้วก็มีเหตุการณ์อะไรหลาย ๆ อย่างเรื่องราวดราม่าเข้ามาเยอะมากๆสำหรับเสียงอีสาน ในฤดูนี้ถือว่าเปิดตัวมาได้ดีนะคะคุณผู้ชมค่ะแต่หลัง ๆ มาเนี่ยเริ่มมีเหตุการณ์เริ่มมีดราม่านะคะแล้วก็มีข่าวเข้ามาเยอะแยะมากมาย แถมยังมีศิลปินลงกลางคันค่ะคุณผู้ชมค่ะแต่ยังไงในเมื่อเหตุการณ์มันเกิดขึ้นแล้วเนาะเราก็เข้าใจนะคะสำหรับคณะผู้บริหารก็คงคุยกันดีแล้วแหละค่ะคุณผู้ชมค่ะเพิ่นก็คงแบบประชุมแล้วก็ปรึกษากันดีแล้วเนาะเฮาก็ต้องเคารพการตัดสินใจของเพิ่นค่ะบ่ว่าสิเกิดหยังขึ้นก็ตามแต่นะคะพี่น้องคะทางศิลปินเองทางผู้บริหารเองก็คงเคารพการตัดสินใจซึ่งกันและกันนะคะคุณผู้ชมค่ะยังไงเสียงอีสานก็ต้องประคับประคองให้ได้อยู่ต่อเรื่อยๆเนาะผู้บริหารก็คงคิดดีอยู่แล้วเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะถึงได้ตัดสินใจเฮ็ดแบบนี้ แม่นกเพิ่นก็ยังอยากให้มีเสียงอีสานอยู่ต่อนะคะทาง ทางอาจารย์เอจักรพรรดิอย่างเงี้ยค่ะก็คิดดีแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะก็ยังอยากประคับประคองให้เสียงอีสานได้อยู่ต่อนะคะคุณผู้ชมค่ะงานนี้แฟนคลับต่างเข้ามาคอมเมนต์กันเยอะมากๆนะคะบอกว่ายังรอนะว่าจะมาอุบลเสียงอีสานเป็นไรนี่ไดมอนด์อย่าเพิ่งลงนะมาโรงเรียนทรายมูลก่อนแฟนคลับรอนะคะสำหรับคิวงานนะคะคุณผู้ชมค่ะเสียงอีสานกำลังจะรุ่งนะทำไมออกทีละคนกลางฤดูกาลมันไม่ธรรมดานะอิจฉากันหรือเปล่าคิดเอาแต่เก่าไปใหม่ก็พอค่ะมันเริ่มต้นตั้งแต่ปลดคุณฝนแล้วล่ะคะผู้บริหารคำนวณค่าใช้จ่ายไม่ถูกมาลดทีหลังแต่เขาจะเพิ่มขึ้นตั้งต้นใหม่ครับเอาใจช่วยอ่ะก็ประมาณว่าคอมเมนต์นี้ก็คือแบบอาจจะมีการปรับเปลี่ยนอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะอาจจะแบบตอนแรกคำนวณอะไรผิดนะคะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็มีการปรับเปลี่ยนใหม่เนาะแต่เดี๋ยวเราก็รอดูกันต่อไปค่ะคุณผู้ชมค่ะเพราะว่าผู้บริหารเนี่ยอาจจะมีการผิดพลาดนิดหน่อยถือว่าเป็นเรื่องปกติในการบริหารแต่ว่าทางผู้บริหารเขาก็อยากให้ผิดพลาดน้อยที่สุดค่ะคุณผู้ชมค่ะไม่อยากให้เกิดเรื่องอะไรขึ้นนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าเขาเนี่ยค่ะกาตั้งใจที่จะประคับประคองให้เสียงอีสานนะคะมันอยู่รอดแล้วก็อยู่ไปได้ไกลๆให้มันได้รุ่งๆเพราะว่าเปิดฤดูกาลมาเนี่ยค่ะพี่น้องคะถือว่าเสียงอีสานเนี่ยโอ้โหกระแสดีเชียวเลยนะคะคุณผู้ชมคะกระแสดีมากๆนะคะเสียงอีสานเนาะปีนี้ได้รับคำชื่นชมเยอะจริงๆค่ะแต่ว่าดราม่าก็เข้ามาเยอะเช่นเดียวกันยังไงก็เป็นกำลังใจให้ทางคณะผู้บริหารนะคะคุณผู้ชมคะขอให้ผ่านเหตุการณ์นี้ไปให้ได้เนาะแฟนคลับก็ต้องเคารพแล้วก็ให้เกียรตินะคะทางผู้บริหารนะคะคุณผู้ชมคะแต่ยังไงก็ถือว่าเข้าใจกันทั้งนั้นนะคะแต่ก็แค่สงสัยค่ะคุณผู้ชมค่ะว่าทำไมถึงมีแต่คนลงกลางฤดูกาลจังเลยนะคะ บางคนก็บอกว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมมีแต่คนลงกลางฤดูกาลแบบนี้นะคะเดินสายกับวงมันก็ลำบากไม่อดทนกันจริงๆหรออะไรประมาณนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะแต่ว่ายังไงนะคะทางศิลปินแต่ละคนนะคะที่ตัดสินใจลงนะคะมีเหตุผลของตัวเองนะคะคุณผู้ชมค่ะทางพระเอกเต้เช่นเดียวกันก็มีเหตุผลเป็นของตัวเองนะคะคุณผู้ชมค่ะไม่มีใครรู้หรอกค่ะว่าเราจะเดินทางไปได้ไกลสักเท่าไหนแล้วก็จะมีเหตุการณ์อะไรที่เราต้องลงกลางฤดูกาลหรือเปล่านะคะคุณผู้ชมค่ะอันนี้กะบ่รู้คือกันเนาะค่ะพี่น้องแต่จังใดแล้วนะคะกะเข้าใจนะคะแล้วก็เป็นกำลังใจเนาะค่ะให้ทางพระเอกเต้เกียรติพงษ์นะคะพี่น้องค่ะรอติดตามผลงานกันต่อไปค่ะคุณผู้ชมค่ะว่าจะมีผลงาน อยู่ที่วงไหนหรือเปล่าหรือว่าจะไปทำงานที่ไหนหรือเปล่านะคะคุณผู้ชมค่ะซึ่งคืนสุดท้ายเนี่ยค่ะที่ทำการแสดงเนาะที่ทางพระเอกเต้เนี่ยค่ะบอกว่าจะทำการแสดง นะคะอยู่ที่ ศาลหลักเมืองสระแก้วในวันที่ 9 ที่ผ่านมานะคะอันนี้ก็คือเป็นคืนสุดท้ายที่แสดงอยู่ที่เสียงอีสานแล้วนะคะบอกว่าขอหยุดการแสดงนะคะเดินสายกับเสียงอีสานไว้แค่นี้นะคะแฟนคลับโอ้โหเข้ามาให้กำลังใจกันเยอะมากๆนะคะก็ให้กำลังใจทางพระเอกเต้ด้วยละกันนะคะคุณผู้ชมค่ะ ถือว่าเส้นทางนี้นะคะทางพระเอกเต้เนี่ยค่ะก็มีแบบ เขาเรียกว่ารักเส้นทางนี้พอสมควรนะคะกว่าจะมาเป็นฟินิกซ์เสียงอีสานกว่าจะคัดเลือกเข้ารอบได้ในแต่ละรอบก็หนักพอสมควรอยู่เหมือนกันค่ะ แต่ยังไงก็ถือว่าเคารพการตัดสินใจนะคะของเสียงอีสานด้วยแล้วกันนะคะ เดี๋ยวไปติดตามผลงานนะคะของเสียงอีสานกันบ้างก็แล้วกันเนาะสำหรับเสียงอีสานนะคะ ช่วงนี้ก็ถือว่าคิวงานล้นเหลือค่ะคุณผู้ชมค่ะเต็มระบบเลยนะคะ ยาวไปจนถึงปีใหม่เลยก็ว่าได้นะคะ อีกอย่างตอนนี้มีโปรเจกต์เนาะสำหรับหมอลำเสียงอีสานแม่นกน้อยอุไรพรค่ะคุณผู้ชมค่ะเป็นแขกรับเชิญสุดพิเศษเลยก็คือคุณลูกแพรไหมไทยอุไรพรนั่นเองค่ะคุณผู้ชมค่ะสามารถซื้อกลุ่มปิดได้เลยนะคะ บัตรราคา 129นะคะคุณผู้ชมค่ะนี่แหละค่ะพี่น้องในวันที่ 9 ธันวาคมที่ผ่านมานั่นเองค่ะ เป็นแขกรับเชิญนะคะ คุณพ่อไหมไทยเนาะแล้วก็คุณพ่อลูกแพรนะคะคุณผู้ชมค่ะเป็นคู่ขวัญเลยนะคะพี่น้องแล้วก็แฟนคลับเนี่ยค่ะโอ้โหแห่ไปดูกันเยอะมากๆเลยนะคะ งานนี้ก็ถือว่ากลับมาเยือนถิ่นเดิมอีกครั้งนะคะ กลับมาเยือนเทือนี้นะคะ พร้อมลูกๆด้วยนะคะคุณผู้ชมขาทางพระเอกไดมอนด์อย่างนี้เนาะแล้วก็ทาง คุณพิซซ่าอย่างนี้นะคะศิลปินหลายๆคนเนี่ยค่ะต่างก็ดีใจนะคะที่ทางคุณลูกแพรไหมไทยกลับมาเยือนอีกครั้งนะคะมีใครได้ดูกันบ้างเอ่ยในวันที่ 9 ธันวาคมที่ผ่านมาสนุกกันไหมคะสามารถคอมเมนต์มาให้ดูได้นะคะคุณผู้ชมค่ะอันนี้ก็คือคิวงานนะคะของเสียงอีสานที่ผ่านมาด้วยค่ะพี่น้องค่ะที่เป็นแขกรับเชิญสุดพิเศษเนาะ สำหรับคิวงานเสียงอีสานนะคะคุณผู้ชมค่ะในวันที่ 10 นะคะคุณผู้ชมในวันที่ 10 นะคะอยู่ที่สนามฟุตบอลนวลนครนะคะคลองหลวงนะคะ อยู่ประทุมธานีนะคะคุณผู้ชมค่ะอยู่ใกล้ๆก็แวะเวียนไปได้เนาะในวันที่ 11 ค่ะงานงิ้วลาดยาวนะคะอำเภอลาดยาวค่ะคุณผู้ชมค่ะจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ ในวันที่ 12 นะคะวัดศรีกันนะคะดอนเมืองอยู่ที่กรุงเทพนะคะคุณผู้ชมค่ะโอ้โหคิวงานยาวถึง 31 ธันวาคมเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะอันนี้ก็เป็นคิวงานคร่าวๆนะคะคุณผู้ชมก็ฝากเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้กับคณะเสียงอีสานด้วยค่ะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตามแต่ยังไงคณะผู้บริหารนะคะเขาก็จะประคับประคองให้เสียงอีสานอยู่รอดปลอดภัยค่ะคุณผู้ชมค่ะเป็นกำลังใจให้เสียงอีสานกันเยอะๆแล้วกันนะคะ ส่วนวันนี้ทางจินเองต้องขออนุญาตลาไปก่อนค่ะคุณผู้ชมถ้ามีข่าวสารอะไรใหม่ๆอัปเดตค่ะเดี๋ยวจินจะรีบมาอัปเดตให้คุณผู้ชมทราบเลยแล้วกันนะคะ ต้องขออนุญาตลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ